บบระบายความร้อนให้ห่างจากแนวเขตที่ดินเพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่ม ระบายความร้อนเนี่ยห่างจากที่ดินข้างเคียงไม่น้อยกว่า สี่ เมตร ในกรณีที่เป็นอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องวางห่างจากแนวเขตที่ดินไม่น้อยกว่า แปด เมตรค่ะ ถ้าเป็นทางเลือกที่สองก็จะเป็นทางเลือกที่ไม่มีการระบาย ไม่มีระบบปรับอากาศที่มีการระบายความร้อนหรือความชื้นสู่อาคารนะคะ ก็คือ ก็คือระบายความร้อนลงสู่ดินหรือว่าทะเลสาบค่ะ ส่วน อี พี สาม ก็จะเป็นการใช้กระจกภายนอกอาคารนะคะ ก็จะให้ก็คือจะให้มีค่าสะท้อนแสงของกระจกภายนอกเนี่ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน อี พี สี่ นะคะ ก็จะเป็นการควบคุมโรคที่เกี่ยวกับอาคาร อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบหอระบายความร้อน โดยแบบมีการออกแบบให้มีการบำรุงรักษาด้วย แล้วก็ป้องกันไม่ให้มีสภาพที่เหมาะสมต่อการกระจายตัวของเชื้อโรค ลีจีเนียนะคะ ค่ะ ก็คือเราก็ต้องออกแบบตามมาตรฐานเขาอะค่ะ ส่วน อี พี ห้า นะคะ ก็จะเป็นการติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าที่ใช้กับระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ ก็คือเราจะติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าเนี่ย เป็นจุดๆไป ก็จะมีสองทางเลือกด้วยกัน ก็คือ ทางเลือกที่หนึ่งก็จะติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าสำหรับระบบบำบัดน้ำเสีย ทางเลือกที่สองก็จะเป็นติดตั้งระบบบำบัดที่สามารถบำบัดน้ำเสีย ออกจากโครงการให้มีค่า บี โอ ดี ห้า แล้วก็ ที เอส เอส ต่ำกว่า สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ก็คือ แล้วก็ต้องบำบัดน้ำเสียเนี่ยให้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะคะ น้ำเสียที่เขาจะเอามาคิดหลักๆในอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำเสียจากครัวแล้วก็ห้องน้ำค่ะ
อันนี้
ข้อสอบนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะถามว่า เขาจะให้เลือกสามช้อยอะค่ะว่า ค่ะว่าอันไหนเป็นเป็นการลดมลพิษจากการก่อสร้างค่ะ แล้วก็จะมีแบบการเลือกใช้ผ้าใบคลุมรถขณะ
ออกจากไซต์อะไรอย่างเงี้ย
ตลอดเส้นทางอะไรอย่างเงี้ย มีการล้างล้อรถก่อนออกจากไซต์ประมาณนี้ค่ะ
เน็กก็ได้ ขยายขยาย
อันนี้เขาก็จะ แบบว่าถ้าเกิดเราจะทำคะแนนในหัวข้อนี้
อืม
เราจะต้องทำยังไง ก็คือเราก็ต้องมีการ ระบุผังตำแหน่งพื้นที่คัดแยกขยะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อะไรพวกนี้ค่ะ
อันนี้เขาก็จะถามระยะห่าง ของเครื่องระบายความร้อนนะคะ ก็คือเขาจะถามมาว่าประมาณว่า ถ้าเป็นอาคารสูง
ไม่ข้อนี้เขาถามว่า เอ่อถ้ากรณีไม่ใช่อาคารสูงหรือใหญ่พิเศษเนี่ยต้องวางเครื่องระบายความร้อนห่างจาก
ระยะห่าง
อันนี้เท่าไหร่
มันถามว่าถ้าเกิดเป็นอาคารขนาดใหญ่ให้วางห่างเท่าไหร่นะคะ
ไม่งงจริงจริง
เอาเป็นว่าจำ
เกรงใจคนจะไปส่งต่อหน่อย
จำสองระยะนี้ไปแล้วกันค่ะว่า
ใช่ค่ะเขาถามระยะห่างนี่แหละค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้น
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช่อาคารสูงหรืออาคารใหญ่ก็ต้องจำระยะสี่ไว้สี่เมตร
ก็สี่เมตร ถ้าถ้าใหญ่ก็
ถ้าใช่ก็คือเป็นแปดเมตร
ใหญ่ใช่
ข้ามไป
ข้ามข้ามข้าม
อันนี้เขาจะถามว่าเอ่อ การใช้ กระจกหรือว่าอะไรในแต่ละข้ออย่างเงี้ยค่ะเขาจะให้มาเหมือนเป็น
เขาจะให้ปริมาณ
ตารางแรกเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ถามว่าอันนี้ผ่านเกณฑ์ประเมินไหม
ใช่
ผ่านหรือไม่ผ่านหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะช้อยจะถามประมาณนี้
ซึ่งต้องดูอะไรบ้าง
ซึ่งต้องดูอย่างค่าสะท้อนแสงอะค่ะเขากำหนดให้ไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าอย่าง เอ่อส่วนน้อยของวัสดุในโครงการไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ค่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ข้ออีข้อนี้แหละที่ทำความลำบากให้เราอยู่นะตอนนี้ นะ
นี่ข้อเนี้ยผมมีปัญหาผมอยากถามว่าไอ้
ว่า
ไอ้ค่าสะท้อนสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันวัดจากอะไร ใช่ใช่เรียก
วัดจากพี่วินยู
กูก็ไม่รู้ ข้อเนี้ยผมผมเคยโดนเขาเรียกไปตอบมันตอบแล้วเขาถามแบบเนี้ยแล้วผมก็ตอบไม่ได้ก็อึ้งอย่างเงี้ย
วัดจากอะไรหมายถึง
มันวัดจากอะไร
ก็ต้องเป็นสเปคกระจกนะปกติกระจกที่ผู้ผู้ผู้ผลิตให้มาเขาจะต้องเขียนว่าเขาสะท้อนเท่าไหร่ อันนี้คือวัดค่าสะท้อนแต่ถ้าเกิดวัดว่าทำไมต้องสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นค่า ที่พี่วินยูตั้งขึ้นมา <laughs> ไม่ใช่มันเอาเอาจริง
ครึ่งหนึ่งของกฎหมายไง
เรื่องกฎหมายเอาพี่พี่ใช้หลักสูตรนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ครับ ไม่ได้ครับ เอาเลยครับ
ได้คำตอบชัดเจนจากผู้เขียนกฎนะคะ
อ๋อแล้วก็มีถามค่า
เอส เอชจีซีค่ะถามว่ามันคืออะไร
เอส เอชจีซี ค่ะ
โอ้
แล้วมันคืออะไร
นั่นคืออะไรข้ามเฉยเลย
อันนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า
เออ ค่าสัมประสิทธิ์การส่งผ่านความร้อนจากรังสีอาทิตย์ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอพูดอีกทีพูดอีกที
เอส เอช จี ซี คืออะไรเหรอคะ
อ่านตรงนี้เลย
Solar Heat Gain Coefficient
อ่า ตัวภาษาอังกฤษนี่จะไม่ออก
สงสัย
ไทย
จะไม่ออกในข้อสอบเลยคะกรุณาจากภาษาไทย
ยังดีที่ถามว่า เอส เอช จี ซี โอเค
ค่าองค์ประกอบ
ไปดูอาทีเลยใช่ไหม
อะไรนะ
อ๋อหมายถึงอ่านเผื่อไว้ก็ได้ค่ะ
อ่านทั้งหมดได้เลยค่ะ
เหมาะกับการถูกกินจังเลยต่อ
ค่ะหมวด ไอ อี นะคะ Indoor Environment Indoor Environmental
นี่อย่าบอกนะว่าใช้ใช้
Quality
AutoCAD ในการทำอ่ะ ไอตัวตัวเมื่อกี้
ไม่ค่ะ
ค่ะก็จะแบ่งออกเป็นห้าหมวดนะคะมีสองข้อบังคับ ข้อบังคับแรกนะคะ ไอ อี พี หนึ่ง จะเป็นการเอ่อจะเป็นปริมาณการระบายอากาศภายในอาคารนะคะก็คือข้อนี้เนี่ยจะเป็นการออกแบบให้มีการนำอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่อาคารในปริมาณที่ผ่านเกณฑ์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น สองทางเลือกด้วยกันก็คือจะใช้ ทางเลือกที่หนึ่งจะเป็นตามกฎหมายแล้วก็ผ่านมาตรฐานวสท สามศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ ค่ะทางเลือกที่สองนะคะก็จะเป็นเกณฑ์ตามเกณฑ์มาตรฐาน ASHRAE หกสิบสองจุดหนึ่ง สองพันเจ็ด นะคะ ส่วน E ไอ อี พี สอง นะคะก็จะเป็นความส่องสว่างภายในอาคารนะคะก็คือเราก็จะจะต้องออกแบบให้มีความเหมาะสมของแสงสว่างในอาคารเนี่ย
ขยายใหญ่ๆเลย
ให้มันเหมาะสม ค่ะก็จะแบ่งออกเป็นสามทางเลือกด้วยกันก็คือทางเลือกที่หนึ่งจะเป็นการวัดค่าความสว่างส่องสว่างจากพื้นที่จริงนะคะก็ตอนที่วัดเนี่ยเราก็ต้อง เอ่อจะใช้การวัดค่าจริงทุกๆสามเมตรแล้วก็ตอนที่วัดจะต้องไม่ให้มีการนำแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็จะวัดสูงจากระนาบพื้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรนะคะ แล้วก็ตอนวัดเนี่ยต้องไม่มีไม่ควรมีเฟอร์นิเจอร์ค่ะส่วนทางเลือกสูง แสงจันทร์แล้วก็ไม่มีการนำแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ร่วมด้วยแล้วก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ส่วนทางเลือกที่สามนะคะทางวิธีนี้จะเป็นการคำนวณมือค่ะตามวิธี ที่เป็นมาตรฐานโดยใช้วิธีลูเมนเมธอด ค่ะ ก็ยืนยันจำนวนแล้วก็ระยะตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วน ไอ อี หนึ่ง นะคะจะเป็นการลดผลกระทบมลภาวะนะคะ ก็ ไอ อี หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นการ ออกแบบช่องนำอากาศเข้าเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่มีความร้อนหรือว่ามีพิษ ค่ะก็จะออกแบบให้ อยู่ห่างจาก ช่องช่องนำเข้าอากาศเนี่ยก็จะออกแบบให้อยู่ห่างจากตำแหน่งที่เป็นมลภาวะ สิบ เมตร อย่างพวกถนนนะคะแล้วก็สูงจากพื้นดินไม่น้อยกว่า สาม เมตรนะคะ ในข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่ระบายอากาศโดยวิธีกลแล้วก็ติดพัดลมดูดอากาศอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ผ่านข้อกำหนดนะคะ ส่วน ไอ อี หนึ่งจุดสอง ค่ะก็จะเป็นการออกแบบห้องที่เป็นห้องพิมพ์งานถ่ายเอกสาร ห้องเก็บสารเคมีอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นแบบความดันเป็นลบก็จะมีสองทางเลือกด้วยกันก็คือทางเลือกที่หนึ่ง ก็ ถ้าเรามีห้องนี้ใช่ไหมคะเราก็ต้องออกแบบให้ห้องเนี่ย เป็นพื้นที่มิดชิดก่อผนัง ถึง ก่อผนังถึงพื้นนะคะ เอ้ย
บอก
ใช่
ท้องพื้น
ท้อง
ถึงท้องพื้นใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มีการนำอากาศจากห้องนี้กลับมาหมุนเวียนใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าห้องเอ่อห้องนี้เนี่ยก็ต้องออกแบบให้มีความดันน้อยกว่าพื้นที่โดยรอบ โดยเฉลี่ย ห้า ปาสกาล หรือว่า หนึ่ง ปาสกาลเมื่อประตูห้องเปิดนะคะ ส่วนทางเลือกที่สองจะเป็น ถ้าทางเลือกที่สองก็คือเราไม่มีห้องที่เป็นแบบพวกห้องพิมพ์งานพวกอะไรในโครงการเนี่ยค่ะ เราก็จะทำคะแนนในข้อนี้ได้เลย ค่ะ ไอ อี หนึ่งจุดสาม นะคะ ก็จะเป็นการควบคุมแหล่งมลพิษมลพิษจากภายนอกอาคาร สู่ภายในอาคารค่ะ ก็จะมีการออกแบบ ใน ทางเข้าที่เป็นแบบทางสัญจรหลักมีคนแบบใช้งานเยอะๆเนี่ย ก็จะมีการออกแบบระบบทางเข้าที่เป็น entryway system นะคะ ก็จะมีก็คือจะมีระบบประตูสองชั้น แล้วก็จะมีตะแกรงรองพื้น แล้วก็มีพรมดักฝุ่นนะคะ ถ้าเกิดมีการใช้พรมดักฝุ่นเนี่ย ก็ต้อง มีการทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็มีสัญญา จ้างกับเออจะมีการทำสัญญากับบริษัทที่รับจ้างทำความสะอาด อย่างน้อยหนึ่งปีนับจากวันที่เปิดใช้อาคารนะคะ ส่วน ไอ อี หนึ่งจุดสี่ จะเป็นพื้นการออกแบบพื้นที่สูบบุหรี่ให้ห่างจาก ประตูหน้าต่างหรือช่องเปิดเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบ เมตร ค่ะ ส่วน ไอ อี หนึ่งจุดห้า ก็จะเป็นประสิทธิภาพประสิทธิภาพการกรองอากาศผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ก็ข้อนี้ก็จะเป็นการติดฟิลเตอร์ที่ ติดแผ่นกรองอากาศค่ะ ที่ช่องดูดอากาศกลับ แล้วก็ ที่อากาศภายนอกเข้าค่ะ ต่อมา ไอ อี สอง นะคะ เป็นการเลือกใช้วัสดุที่ไม่ก่อพิษนะคะ ไอ อี สองจุดหนึ่ง จะเป็นการใช้วัสดุประสานยาแนว แล้วก็รองพื้นที่มีสารพิษต่ำในอาคาร
ทางเลือก มีอะไรอีก ไม่มีอะไรคิดตาม สีม่วงไงไม่มีอะไรเลย
ทางเลือก
ทางเรื่องมีอะไรอีก
ทางเลือก
อ๋อ
เลือก
เลือก โอเคต่อค่ะ
ค่ะ ก็จะมีสองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ เอ่อจะเป็นวิธีที่ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยไม่มีสารที่ปล่อยเอ่อจะไม่มีสารที่ระเหยง่ายเกินกว่ามาตรฐานนะคะ ส่วนวิธีที่สองก็คือ ถ้าเกิดเรามีการใช้สารที่ระเหยง่ายกว่ามาตรฐานเนี่ย บางบางตัว
นี่
เราก็ใช้วิธีการคำนวณโดยแบบ วี โอ ซี budget ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดผลคำนวณรวมเนี่ยออกมาแล้ว วัสดุที่มีค่าปล่อยสารระเหยง่ายเนี่ยน้อยกว่าขีด จำกัดก็จะได้คะแนนในข้อนี้ไปนะคะ ไอ อี สองจุด
วี โอ คืออะไร
พี
วี โอซีคือสาร
วี โอซี คือสารอินทรีย์แบบ
สารที่สารพิษที่มันระเหยออกจากพวกวัสดุประสานวัสดุแกน
ระเหยง่ายอะ
ไม่ไม่
แนว
หมายถึงไอ้วิธีการ วี โอ ซี กับเจ็ต หมายถึงอะไร
มันเป็นการเทียบมวล
วี โอซีเหรอ
เทียบคอร์สอะไรเงี้ยว่า ไอสารตัวเนี้ยมัน เหมือนเป็นกระบวนการนะคะให้เทียบให้ดูว่า
มันไม่ใช่
ไม่ไม่เหมือนกับว่า
มันเอา
เออ
ถ้าเกิดมันจะ
โทษ
สาร
มีแบบพวกอะไรนะวัสดุประสานงาแนวที่เขาจะในเนี้ยเขาจะต้องบอกว่ามันต้อง
โทษ
วี โอ ซี ไม่เกินใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดถัวรวมกันทั้งพื้น
ทั้งตึก
ทั้งใช่อะไรประมาณเนี้ย
แล้วมันไม่เกิน
ไม่เกิน
ก็จะได้คะแนน
เออแล้วแบบถ้าเกิดเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วแล้วมันออกมาไม่เกินมันก็คือยังไม่มันก็ยังโอเคได้ไง
ที่เขาจำกัด
ซึ่งเวลาเขาหาเขาก็อยู่ในสเปคเรา
ใช่มันก็จะเป็นสเปคของผู้ผลิตแหละเออ ส่วนมากเวลาเอกสารเขาส่งมาให้ตรวจเนี่ยเขาก็จะส่งมาว่าแบบวัสดุประสานวัสดุยาแนวทั้งหมดที่เขาใช้มีอะไรบ้างแบบ วี โอ ซี เท่าไหร่ เราก็จะแบบนั่งดูไงว่ามันเกินหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมันมีบางอย่างของเขาเกินเขาก็ต้องทำแผน พี โอ ซี budget มาว่าของเขามันไม่เกินค่าที่เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วไม่รวมค่าไม่เกินค่าที่อาคารเขียวตั้งไว้ยังไง
อ๋อครับ
อืมจ้ะต่อเลย
ค่ะ ไอ อี สองจุดสอง นะคะ เป็นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็วัสดุเคลือบผิวที่มีสารพิษต่ำภายในอาคารนะคะ ก็ จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตภัณฑ์สีแล้วก็วัสดุเคลือบผิวที่ได้รับการรับรองฉลากเขียวนะคะ แล้วก็มีการระบุรายชื่อผู้ผลิตหรือชื่อผลิตภัณฑ์ข้อมูลการปล่อยสารระเหยง่าย แล้วก็เปรียบเทียบค่าการระเหยกับมาตรฐานที่กำหนดนะคะ ไอ อี สองจุดสี่ จะเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ประกอบขึ้นจากไม้ ก็คือใช้ไม้ที่มีสารพิษต่ำในอาคารนะคะ ก็คือเราก็ต้องเลือกใช้ ไม้ที่ไม่มีส่วนผสมของยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ หรือว่าใช้วัสดุประสานที่มี ระดับ อี ศูนย์ ค่ะ
ก็ไม่มีเลยฟอร์มาลดีไฮด์ ต่อเลย
ทำเรื่อง
ค่ะ ไอ อี สาม นะคะ จะเป็นการควบคุมแสงสว่างภายในอาคารนะคะ ก็คือจะให้มีระบบควบคุมแสงสว่างเนี่ย ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรต่อหนึ่งวงจร แล้วก็ถ้าเกิดพื้นที่เกิน สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ย ก็ให้มีวงจรแยกแต่ละห้องต่างหากนะคะ ส่วนทางเลือกที่สองก็จะเป็นการออกแบบระบบควบคุมแสงสว่างในพื้นที่ใช้งานประจำให้มีอิสระในการ เลือกที่จะเปิดปิดได้อะค่ะ ให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานประจำ ส่วนมากเขาก็จะใช้ไฟแบบ ใช้ไฟกระตุกค่ะ ค่ะ ไอ อี สี่ นะคะ ก็จะเป็นการใช้แสงธรรมชาติภายในอาคารนะคะ ก็จะใช้การจำลองภาพด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อคำนวณสัดส่วนระหว่างพื้นที่ที่มีค่าตัวประกอบแสงนะคะ ในสภาพฟ้าหลัวเนี่ย มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เทียบจากพื้นที่ที่มีการใช้งานประจำทั้งหมด นะคะ ก็การที่เราจะจำลองในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ต้องกำหนดทิศทางอะไรให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็วัดจากระดับที่สูงจากพื้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรค่ะ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์บังแดดที่เป็นถาวรภายนอกอาคารเนี่ยให้เอามาเขียนด้วยค่ะ ไอ อี ห้า นะคะ ภาวะน่าสบาย ก็จะ ก็จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นสัมผัสในอาคารนะคะ ก็จะใช้มาตรฐานสองอันค่ะ ก็คือ วสท สามศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ เอช แอล ห้าสิบ ห้าสิบห้า ขีดสองศูนย์สี่สี่ สองพันสี่ค่ะ ก็จะมีการพิจารณาตัวแปรต่างๆ อัตราการเผาผลาญเสื้อผ้าค่ะ อุณหภูมิแล้วก็ความร้อน
เสื้อผ้า เซ็กซี่น่าดูเลย
ค่ะ ก็ประมาณนี้
ต่อต่ออ่ะ
ส่วนข้อสอบนะคะ
ข้อสอบ
หมวดนี้จะมีประมาณแปดข้อนะคะ อันนี้เขาก็จะให้รูปมา ใช่ไหม
เอ่อ
ข้อใดถูกเกี่ยวกับการระบายอากาศภายนอกอาคาร
ใช่เขาจะให้รูปมาแล้วก็แบบมีระยะแบบช่อง
ภายใน
ใช่เขา
เปิดถึงพื้นอะไรเอ้ยถึงผนังอีกฝั่งเนี่ยว่าระยะไหนมันได้
คือคำตอบที่ถูกต้อง
ก็จะเป็นนี่ค่ะ
เราต้องจำระยะเจ็ดจุดหก
เจ็ดจุดหก
เมตรเนี่ยไว้ค่ะ
อืม
อ่า
ข้อใดทำคะแนนได้บ้างเกี่ยวกับการควบคุมมลพิษจากภายนอกเข้าสู่ภายในอาคารนะคะ
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาถามเกี่ยวกับอย่างนี้ไหมแต่เขาน่าจะถามว่าประมาณว่าเอ่อแนวทางการดำเนินงานในการควบคุมมลพิษการเข้าออกสู่อาคารเนี่ยค่ะทำได้โดยแบบยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ต้อง อ่าก็ต้องตอบได้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช
พวก
มี view
่
ปูพรมดันฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
system มี ทางเข้ารองหรือตำหรือทางเข้าตำแหน่งอื่นๆอะไรประมาณนี้ต้องใช้คนเลือกทำทำความสะอาดง่ายอะไรอะไรอืมก็จำได้ว่าข้อแนวทางดำเนินการมีอะไรบ้างใช่ไหมต่อเลย
คนตลอด ใช่ค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้ก็ถามว่าพื้นที่สูบบุหรี่เนี่ยเราให้ห่างจากพื้นที่พวกประตูหน้าต่างระยะเท่าไหร่
ช่องเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็ดเมตร
ถ้าไม่มีที่สูบบุหรี่ถ้าห้ามสูบบุหรี่นอกอาคารก็จะได้คะแนนทันที
ใช่ใช
อืม่ โอเคไปต่อเลย
อันนี้เขาจะถามว่าติดฟิลเตอร์อยู่ตรงไหนบ้าง
อ่า ของเครื่องส่งเครื่องส่งลมเย็นเนี่ยค่ะจะติดตั้งฟิลเตอร์ที่ตำแหน่งใดอันนี้เขาก็จะติดตั้งที่เอ่อ
หน้าเครื่อง
ลมจ่ายใช่
อากาศไหน
ภายใน
ก่อนลมจ่ายอากาศเข้าเอออากาศจากภายนอกกับดูดกลับค่ะ
กับอากาศดูดกลับ ใช่
อืม
มันจะมีสอง type นะอีกอันหนึ่งเป็น split type
เออเขาจะถามไทยเนี่ย
ใช่ split type จะติดที่เดียว
ใช่ใช่
ที่ตรงไหนตกลง
อันนี้เข้าเข้ากับดูดอากาศกลับค่ะ
ปิดท้ายอะไรเนี่ย
ไม่อ๋อ split type ที่ออกออกอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ปะ
อะไร
เป็นจ่ายลม
อะไร
ก็ return
เออจ่ายลงที่เดียว
ไม่อันนี้เขาเรียก fresh air intake split type ก็เติมได้ มันก็เติมลงในห้อง มันไม่เติมเข้าเครื่อง โครงการที่เราทำตอนนี้มันก็จะมี
เปล่าเขาเขาหมายถึงว่าอันนี้มันถามว่าแผ่น split type อ่ะเขาติดแผ่นกรองอากาศที่เมื่อกี้บอกว่าที่ที่เดียวคือหมายถึงว่าตรงไหน ก็ตรง ซี ดี ยู
split type ที่ return
ที่ return เหมือนกัน
ที่ตรงดูดกลับ
เนี่ย return เนี่ย return
ซึ่งซึ่ง split type
ไม่เคย
ตัว return มันก็คือตัว ซี พี ยู ก็คือติดที่ ซี พี ยู
ไม่ใช่
จะไม่มี
ไม่ใช่ซี
จ่าย
ดี ยู อยู่ข้างนอก
ไม่เคยล้างแอร์ด้วยไม่เคยไม่เคยล้างแอร์ด้วยตัวเองใช่ไหมไอ้อันนี้ไอ้ดึงแผ่นนั้นออกมาแผ่นนั้นอะ
ซี ดีโอซี
ใช่ตัวก็ติดที่ตรงนั้น
ดียูคือคอยล์ร้อน
เออหมาย
อันนี้เอฟ ซี ยู Fan Coil Unit
ไม่ไม่เคยดึงมันออกมาใช่ไหม
ใช่ก็หมายถึงว่ามันก็ติดตรงที่แผ่นนั้นอยู่ดี ก็จำง่ายๆไปเลยว่าก็ติดที่ return แต่ว่าถ้ามันเป็น split type return ก็คือตัวคอยล์เย็นมันถูกไหม
ไม่ return เนี่ย คอยล์เย็นเนี่ยมันจะมีทั้ง return และก็ supply อยู่ในตัวเดียวกัน
ใช่
อืม
อ๋ออันนี้แหละ
ก็ติดที่ return
ย้าย return
กับติดที่ fresh air intake
แสดงว่าจำไปอย่างเดียวว่าติดที่ return
อืม กับ fresh air intake ใช่ปะ
ใช่
คนที่สอบมาแล้วอ่ะ ตอบถูกเปล่า
ถูกค่ะ
ถูกครับ
อันนี้เขาจะถามว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีการใช้สารที่ มัน ระเหยง่ายกว่ามาตรฐานบางตัวเราจะใช้วิธีไหน ก็
กรณีที่ไม่ วี โอ ซี ไม่ผ่าน
ใช่
เราก็ต้องทำวีโอซี Budget
แล้วก็จะใช้ วี โอ ซี
ต้องทำอย่างไร ยกเลิกโครงการ
ใช่ เดี๋ยวสิบัตเก
อันนี้เขาจะให้เราเขาจะช้อยเขาจะเป็นรูปแบบวงจรไฟมาว่าวงจรไหนมันโอเค
จำได้ว่านี้พี่พี่พี่เคย ตอนที่สอบอะพี่ตอบข้อนี้ไม่ได้รู้สึกมันแบบหน้าตา
หนูก็ตอบไม่ได้
มันงงอะไรอะมันดูเหมือนกันหมดเลยอะ
หนูก็แบบ เอ้า มันเหมือนอันนี้ก็จริงแต่มันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่จำได้ว่าอีกข้อนี้พี่แบบ
ใช่ ใช่
ตรรกะคือตรงไหน แต่สรุปตอบข้อไหนอะงง
มันจะเป็นข้อที่มีช่องเปิดฝั่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ให้เลือกวงจรที่เป็นแถวแถว
แต่จำได้ว่าในข้อสอบ
งั้นแสดงว่าครั้งที่สองเราตอบผิดแน่เลย
อันเนี้ย
จำได้ว่าในข้อสอบอะมันไม่ใช่ภาพนี้แล้วมันเป็นภาพที่แบบไม่
ใช่ค่ะ
make sense กว่านี้อะ
ไม่ไม่ใช่ภาพในนี้หมดเลย
ใช่แล้วมันเป็นภาพที่แบบถ้าเกิดดูปุ๊บแล้วจะแบบอะไรอะ
รู้สึกว่ามันเหมือนกัน
เออ
เนี่ย
ประตูเยอะไปป่ะ
นี่มันจะตอบวันนี้
อันนี้ประตูเยอะไปป่ะ
เนี่ยค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ภาพนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกไว้ เปลี่ยนก่อน นี่จะมันขึ้น
อะไร
อืมไม่รู้
อ๋อจำได้ว่าตอนตอนโอ้ยนี่สอบนานมากเลยนะตอนที่สอบอะเป็นข้อเดียวที่ดูแล้วแบบต้องตอบข้อไหนอะ
อ่ะ ยก ยกให้ดูดิ
อันนี้เหรอ
เมื่อกี้อะ แล้วตกลงมันอันไหน
อันเนี้ย
อันนี้
แต
อันนี้ที่อ่อก
แต่อันแต่ในข้อสอบอ่ะเขาจะย่อยกว่านี้คือเขาไม่ได้ สองที่อย่างเงี้ยสองแถว
คือดูแล้วมันแบบตัดสินใจไม่ได้อะ
โอเค
รู้สึกอย่างนั้น
ประมาณเอา
ต่อย่างจะได้เปลี่ยน
ค่ะ
อ่าต่อค่ะ
อืมสบายเอ่อตัวแปรค่ะถาม
อ๋อ
ตัวแปรที่ใช้พิจารณาในภาวะหน้า
เกี่ยวข้อ
เกี่ยว
สบาย
ข้อใดคือตัวแปรที่เกี่ยวข้อในการพิจารณาสภาวะน่าสบาย
ต้องไปฝึก ฝึกเรื่องการสะกดให้ถูกก่อน
บ้าไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่
เกี่ยวเหรอ
แต่ดีกับแบบนี้
เขินเลย
เกินไป
ค่ะแล้วก็จะมีแบบอุณหอุณหภูมิอากาศอุณหภูมิเฉลี่ยผิวความเร็วลมความชื้นอะไรประมาณนี้
อะไรคือปัจจัยปัจจัยที่ต้องนั่นบ้างโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะไปต่อไปต่อ
ข้อนี้ไม่แน่ใจแต่ก็
ข้อใดคือผลตรวจพิสูจน์สภาวะน่าสบาย
อ๋อ ใช่ปะ
เอ็กซเรย์ห้าห้า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้
สองศูนย์ศูนย์สี่
พี เอ็มวี
ก็พี เอ็ม วี ใช่ไหม
ค่ะ ข้อนี้เผื่อไว้นะคะไม่แน่ใจ
ย่อจากอะไรครับ
แต่ก็น่าจะออก
สมองด้วย
ฮะ
ย่อมาจากอะไรพีเอ็มวี
ก็บอกว่าเผื่อไงจำไม่ได้
เออจำไม่ได้เลยพี่ ตอบตอบอย่างแมน
Private
หนูจำไม่ได้
Private อะไรนี่
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะพี่
จริงๆค่ะขอโทษด้วย
จำไม่ได้ ไม่ไม่จำไม่ได้ไม่เคยได้ยินเลยสักนี่
อืม
โอเคค่ะ ก็
Thank you
Thank you ค่ะ
อดแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวความจริง เอ่อ โอเคจบจบจบแล้วแน่
ไม่ไม่ จะสวัสดีเขาไหม เดี๋ยวนะครับขอ
เย่
ไปไปปิดก่อน